ไฟมาอะไรกัน โลกจะร้อนยังก็มีพระอาทิตย์เจ็ดดวงเลย เห็นไหมเผาจนลุกเป็นไฟเลยนะ ล้างโลก ล้างโลกอ่า อ่า อ่านี่เห็นไหม มนุษย์ก็จะอันตรธานไป อ่ะโลกก็จะไม่มีต้นไม้อะไรเลยเผาไหม้ไปเจ็ดปี และฝนก็จะตกลงมาเจ็ดปีเหมือนกัน น้ำก็จะท่วมโลก มีแต่น้ำไม่มีอะไร แล้วก็ลมพัดมา จากไฟเป็นลมจากลมเป็นน้ำ จากน้ำ ก็เริ่ม ลดลงลดลง มนุษย์ไม่มีสัตว์ไม่มีไม่มีสิ่งมีชีวิต เออ นี่นี่ท่านพูดไว้อย่างเงี้ย และก็จะเกิดที่ พรหม ชั้นอาภัสราพรหม หมดบุญก็เลยเหาะลงมาได้กินง้วนดินเออ นี่ก็จะมากินง้วนดินเข้าไปก็แสงในกาย ก็ไม่มีก็เลยกลายเป็นกายหยาบ ทนตัณหาเกิดความอยากกินของหยาบกินธาตุ กายก็เลยกลายเป็นธาตุดิน เออเห็นไหม อ่าพออยู่กันมา ก็เลยจ้องหน้ากันก็เลยเกิดเรื่องเพศขึ้นอีก นี่มันเป็นอย่างเงี้ย นั่นแหละเรียกว่าภัทรกัปเรียกว่า อ่าจิตประภัสสรที่จริงไม่ใช่หรอกอาภัสราพรหมคงมา นี่ในพระไตรปิฎกพูดคร่าวๆให้ฟัง อ่ะ ทำไมถึงพูดเรื่องนี้ ทุกวันนี้ ไม่ใช่คนดีลดลงคนชั่วเพิ่มขึ้น แต่ทุกวันนี้ คนแยกแยะไม่ได้เลยอะไรผิดอะไรถูกอะไรดีหรือชั่ว มั่วกันไปหมดนะ เห็นไหม อ่าสุดโต่ง โดยไม่มีสติไม่มีปัญญาที่จะแยกแยะ อ่า